กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้ผมเป็นตากล้องเจซ่านะฮะวันนี้คือกับรายการ MCP Master Gaming นะครับผมวันนี้อยู่เกม Fortnite ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมโดเนทนะผม 091-871-3975 นะครับผมผมก็จะมาเล่น Fortnite ให้ดูกันเลยนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะการเสียเวลานะครับผมก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมช็อตนี้นะฮะ โอเคนะครับผม โอเค นะครับ พร้อมลุยนะฮะพร้อมลุย โอเคนะฮะ โอเค เลยกันเลยนะครับผมนะใช้ได้นะฮะ โอเคการซิมเลอร์ ต้องใช้เวลาหน่อยนะผม รู้สึกว่าเกมนี้ผมก็จัดมานะรู้สึกว่าสุ่มเซตกล่องเซตบล็อกได้นะ ฮะก็ เป็น skin Santa Claus นะฮะที่ผมได้เล่นเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้ก็เปิดสุ่มได้นะผม <laughs> เปิดสุ่มได้นะฮะ แล้วก็ได้ที่ตัดไม้ใหม่นะครับผม cutscene นะฮะเป็นไง skin สวยจ้ะ <laughs> โอ้ cutscene เท่มาก โอเคนะฮะพร้อมลุยพร้อมลุย โอเคเราก็จะลงตรงที่มัน ไม่มีหมอกนะครับผม พยายามหาจุดลงดีมีชัยกว่าครึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะอันนี้ก็เอฟเฟกต์ก็เปิดสุ่มได้เหมือนกัน <laughs> โอ้ย แต่การลงนี่คือเป็นการ stealth อย่างหนึ่งนะผมว่ามันก็ดีนะ พยายามลงแล้วก็เก็บของนะฮะอย่าให้ อีกฝ่ายหนึ่งเขาไอ้นี่ได้นะครับผม มี airdrop ด้วยนะเดี๋ยวค่อยเก็บดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ลงที่ที่มันคิดว่าน่าจะมีอาวุธนะ ถ้าเราไปลงที่อื่นเนี่ยมันก็ไม่มีอาวุธเป็นเรื่องเลยนะฮะ พยายามลงแถวๆที่มันมีเมืองนะผมตรงนี้จะมีของเยอะ โอเคโอเคน่าจะ ตรงนี้นะโอ้ย ลงมาก็ได้ปืนเลย <laughs> โอ้ยแหละ item ด้วยนะปืนเนี่ย ปืนสั้นนะฮะแต่ก็แรงอยู่ นะฮะระดับอาวุธมันจะมีความแตกต่างกันนะผมสีฟ้านี่คือมันดีนะ มันจะมีสีเขียวสีฟ้าสีเทาสีเทานี่คือเบาสุดแล้วนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม แถวนี้รู้สึกว่าไม่น่ามีคนนะ <laughs> รู้สึกเลือกจุดลงได้ดี <laughs> โอเค จริงๆเนี่ยผมมองว่าการตัด บ้านแบบเนี้ยนะกำแพงแบบเนี้ยมันจะได้ไม้เยอะนะฮะดีกว่าเราไปตัดไม้นะตัดไม้มันถามมันก็ได้แหละแต่รู้สึกว่าผมว่า ตัดของในบ้านเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านะฮะ มันก็เป็นไม้เหมือนกันแหละ ตัดกำแพงตัดอะไรก็เป็นไม้เหมือนกันนะ <laughs> สีม่วงนี่คือสีม่วงจะแรงกว่าสีฟ้านะจริงๆจากประสบการณ์นะอันนี้ขอแชร์ให้ฟังหน่อย ถ้าไปเจอสีม่วงนี่ให้เอานะ <laughs> แรงจริงแรงจริง โอเคนะฮะอันนี้มีเกาะนะครับผมก็เป็นแบบยาเกาะนะฮะกินแล้วมันก็จะเพิ่มเกาะได้ ถือว่าใช้ได้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเคนะฮะ โอ้เจอของอีกนะครับผมยารักษานะฮะ ก็ตุนๆไปนะครับผมว่ายารักษาจำเป็นมากนะ ฮะเกาะยารักษาเนี่ยจำเป็นนะฮะถ้าเจอก็พยายามเก็บไว้นะแล้วก็ปืน นะปืนก็ถ้าเจอสีม่วงก็ให้เอาเลยนะฮะเจอสีฟ้าสีม่วงนะฮะแต่ถ้ามันมีระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงก็แนะนำให้เอาสีม่วงนะครับแรงกว่า แต่ผมว่าผมจะเล่น SMG ถนัดพวกปืนกลพวกเนี้ยผมจะคล่องนะฮะ แต่สไนรู้สึกว่าแบบ มันต้องระยะไกลจริงนะสไนเนี่ยนะฮะ โอเค มาตัดในบ้านนะฮะตัดกำแพงในบ้านก็ได้ไม้นะ ไม้เยอะกว่าด้วย โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับผม โอเคโอเคนะฮะเรายังคล่องอยู่นะครับผม โอเค เปี่ยวมากนะ <laughs> คนไม่มีเลยนะแถวนี้ นะฮะ รู้สึกว่าโอเคนะผมว่า โอเคแมปก็จะบีบแล้วนะครับผมแต่เราอยู่ในวงนะฮะเราไม่ต้องกลัว <laughs> โอเคกระสุน อ๋อใช้ได้ใช้ได้นะครับผมโอเคนะ สุดยอดสุดยอดนะครับผมแต่เราจะไม่นี่แล้ว โอเคครบชุดนะฮะ ปืนสั้นเราก็มีแล้วนี่หว่าเราคงไม่เอานะครับผมเราไปเลยนะฮะการเสียเวลา โอเคได้เกาะเพิ่มนะครับผมนะใช้ได้ใช้ได้ นะฮะโอเค ว่ะ โอ้ยเจอสมบัติอะ โอเค โอ้เจอสีเขียวเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ สีเขียวก็แรงนะฮะ แต่ผม ว่าสีฟ้าแรงกว่านะจริงๆสีฟ้าแรงกว่านะฮะ โอเคนะฮะอยู่นี่วงอยู่นะฮะยังสู้ได้นะครับ โอเคโอเค อย่างน้อยเราก็ พอที่จะไหวนะฮะตั้งรับกับเกมนี้ได้นะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ยเฮ้ยเจอ ไอ้ที่ปั๊มก่อนนะแต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า รู้สึกว่าเราครบวงจรแล้วนะฮะ โอเคเราเอาปืนอย่างเดียวพอ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บตอนเราฆ่ามันเราค่อยไปโดเกาะอีกทีนึงแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เรามีอะไรได้เก็บไปได้เก็บไปกรอนนะเจ๊นะเจ๊ โอเคเหลือ1 นาที 29 วินะครับผม ไหวไม่ไหวบอกไหว <laughs> นี่ยังคงเห็นภาพจางๆอยู่ นะฮะตอนนี้ก็ดักฆ่ามันอยู่นะฮะมันยังไม่มาเลยนะฮะ ฉันรอนายอยู่ หายไปไหนจ้า <laughs> มาให้เห็นตัวหน่อยซิ นะฮะเราก็เหมือนในเงามืดเอ็กซ์ซีนะรู้จักเปล่า นะฮะ โอ้ โอเค โอ้ย โอเคนะฮะเราจะ ไปเลยนะครับผม นะฮะพอเราพร้อมลุยแล้วนะฮะ <laughs> ไปก่อนนะฮะไปก่อนอยู่ในวงไม่ต้องกลัวนะครับผมลุยเต็มที่นะฮะแต่ถ้าอยู่นอกวงเนี่ยบรรลัยนะ <laughs> ภาวะพะวง โอเค นาทีนี้นะฮะ โอเค โอเคนะครับ มา มีอะไร โอเคเจอนะครับผม โอเค มาลุยเต็มที่นะครับผม โอ้ ถ้ามีรถสักคันจะดีมาก <laughs> โอ้ขี้เกียจเดินละ โอเคโอเค เนี่ยเจอจริงๆด้วยนะฮะอย่างที่คาดการณ์ไว้เป๊ะเลยนะฮะแล้วก็กินแล้วก็ดูไป จุบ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  แล้วก็ใช้วุธแล้วก็เก็บไอ้นี่เนาะโอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ขี้เกียจถือไปถือมานะเราไอ้นี่เลยทีเดียว กินเลยเนาะจบนะฮะ โอเคโอเคโอเค โอเคนะฮะ เฮ้ย เจอศัตรูครับผม มาสินัดเดียวจอก <laughs> แรงนะครับผม แรงใช้ได้นะฮะถึงมันจะยิงแล้วมัน reload บ่อยแต่มันแรงนะฮะ นัดเดียวก็จอกนะครับ ปืนกลนะฮะ ตายของเรา โอเค นี่ก็ยาปั๊ม จริงๆ เอายาปั๊มไปด้วยนะ ผมว่านั่นก็น่าจะดีนะ น่าจะเยอะอยู่ โอเค เอาไว้ยามฉุกเฉินนะครับผม นะฮะ ยามที่แบบจนมุมจริงๆนะฮะ ค่อยปั๊มอีกทีหนึ่งนะ เผื่อกันไว้นะ เผื่อเกราะแตกนะฮะ <laughs> โอเค โอเคปะไปดูกันว่ามีของอะไรไหม โอ้มี โอ้ คาร์ดเขียวเนี่ย ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ ผมมีคาร์ดฟ้าแล้วก็น่าจะดีกว่า โอเค ไป ไป โอเค ของก็ใช้ได้นะครับผม วันนี้เนาะ โอเค โอเค ทีนี้เราไม่กลัวแล้วฮะ อาวุธพร้อมนะฮะ <laughs> โอเคปะ เรารีบไปเหอะ แมปมันจะบีบแล้วนะครับผม อยู่นอกวงแล้ว ภาวะพะวงของจริงนะช็อตนี้ ปะปะปะ ไม่ต้องสนใจแล้วนะ วิ่งอย่างเดียวฮะ ช็อตนี้ เสียวเลยเนี่ย <laughs> โอเค นะ ยังมีหวังนะผม มีหวังให้แมปมันบีบ โอเค ปะ ตอนนี้ไม้เราก็พร้อมนะฮะ ไม้เราก็เยอะแล้ว พอที่จะ cover ได้อยู่ โอเค อุ้ย เจอรถพอดีเลยว่ะ ชะตาเป็นใจให้เราละ <laughs> แต่ก่อนอื่นเราขอขึ้นไปเก็บของด้านบนก่อน โอเค โอเคนะ ปะ โอเคนะครับผม ได้แล้วนะฮะ ได้ทั้งไม้ ได้ทั้งเหล็ก โอเค ถือว่าใช้ได้นะฮะ ปะ เลยก็เลยดีกว่านะครับผม มีรถไม่ต้องกลัวนะครับผม แป๊บเดียวถึงนะฮะ ถึงวงนะฮะ โอเค เฮ้ยมีคนยิงกันวะ มีคนยิงกัน นั้นเราไม่แจมแล้วกัน <laughs> ปล่อยเขาฆ่ากันไปก่อน พยายาม save ตัวเองให้ได้ มากที่สุดที่ทำได้นะครับผม เพื่อจะอยู่เป็นคนสุดท้ายเราจะได้เก็บคนสุดท้ายเพื่อเป็นที่หนึ่ง โอเคนะฮะเราก็ใช้สูตรนี้ไปเลยนะไปก่อนไปก่อนไปก่อน นะฮะเดี๋ยวถ้าเราเข้าไป fight นี่เดี๋ยวมันลุมนี่จบเลยนะฮะ พยายาม save ตัวเองไปก่อน หาจังหวะดักซุ่มแล้วสอยนะครับผมสูตรเรานะฮะย่องเบานะฮะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ โอเคมันคงไม่เห็นมันคงไม่เห็นให้มันปะทะกันไปก่อน นะฮะนาทีนี้เราไม่กลัวนะฮะ โอเคเกาะเราเต็มแล้วนะฮะเราก็จะ ไม่เอานะผม แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะ โอเคไหวอยู่ไหวอยู่นะครับ โอเคอยู่ในวงไม่กลัวไม่กลัว <laughs> โอเค ปะทะกันอยู่นะฮะปล่อยมันปะทะกันนะฮะไม่แคร์ไม่แคร์นะเชนะเช โอเคนะฮะโอ้โหจุดวงพอดี โอเค ผมว่าเราต้องรีบไปแล้วนะผมว่านะ ศึกแมปมันก็จะเริ่มบีบแล้ว ข้างในมีอะไรไหมวะเนี่ย โอ้ย โอเคโอเค ไปเลยนะ โอเค <laughs> ลุยเลยลุยเลยนะครับผมช็อตนี้ โอเค น่าจะมีอะไรละ นะฮะ โอ้มีการยิงกันไม่เลิกลานะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ โอเค อุ๊ยอะไรวะเนี่ยชนอีก ไม่กลัวนะครับผม โอเค โอ้โหทางนี้เลยวะเนี่ย มีน้ำ โอ้โห งานงอกแล้ว <laughs> งอกของจริง เสบียงก็พร้อมแล้วนะฮะ โอเค โอเคโอเคโอเค ไปกันดีกว่านะฮะการเสียเวลา ก็เหลืออีก17คนสุดท้ายนะผม น่าจะลุยไหวอยู่นะครับผม โอเค ใจเย็นนะฮะใจเย็นใจเย็นวิชาย่องเบาย่อมได้เปรียบกว่าเสมอ โอเคต้องเล่นแบบใจเย็นนะฮะเกมนี้ต้องเล่นแบบใจเย็น โอเค รู้สึกว่าเราน่าจะยังดีกว่านะผมไปก่อนนะฮะ แค่นี้ก็น่าจะพอไหวอยู่ โอเค ก็รอดักฆ่านะผมสูตรเรา โอเคไป ตัดเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย รู้สึกว่ามันเหมือนมันมีคนอยู่แถวนี้ปะ มีการยิงกันเกิดขึ้นอีกแล้ว ต้องระวังแล้วนะ โอเครู้สึกว่ามีการยิงกัน โอเคมีแนวโน้มว่ามันน่าจะมานะผมว่านะความรู้สึกบอกมาด้วย โอเค ของเต็มนะผมยาเต็มไม่เป็นไร โอเค โอเคเฮ้ย มันมาป่าวเนี่ย จริงๆด้วยนะฮะ รู้สึกได้เลย อันหนึ่ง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  ผมรู้สึกว่ามันมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องรอจังหวะก่อน โอเค ด้านหลังด้านหลังเห็นแล้ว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 อยู่ด้านหลัง นะ โอเค มากันต่อ สิ เย็ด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 สวยนะฮะ สวยพี่สวย <laughs> โอ้ยปืนม่วงเลยเนี่ย ดีนะเราไอ้นี่ทันไหวตัวทันรู้ว่ามันจะมาเลยไอ้นี่เลย แต่ตอนแรกก็เห็นมันอยู่แล้วเห็นมันยิงอยู่นะครับผม โอเค โอ้ยรู้สึกว่าปืนมันก็แรงนะเนี่ย ปืนคาดม่วงจะแรงกว่าคาดฟ้าอย่างที่ผมบอกนะฮะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ โอเค มาสิ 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 มา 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 เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มาสิ มาอีกไหม ห้าวเหรอฮะ ห้าวเหรอ ลูกซองกลโคตรแรง <laughs> ก็บอกแล้วคาร์ดม่วงมันแรงครับผม คาร์ดม่วงใช้ได้ โอเค แล้วตรงนี้ต้องมีคลิกหน่อยนะครับผม ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วนะฮะ ยาฮิวก็เต็มนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ไหวไหวไหว ของเหลือเฟือ โอ้ย แมปบีบขนาดนี้ 7 คนสุดท้ายแล้วนะผม โอเค โอเค มาอีกไหม โอ้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่แมปมันจะบีบไปดิ แมปจะบีบ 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 งั้นเราไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวแมปบีบนะครับผม โอเค โอเค เราไม่อยากเสียเวลานะผม โอเค 6 คนสุดท้ายแล้วนะผม ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะฮะ เราพยายามอยู่ในวงให้ได้มากที่สุดนะฮะ เรา อย่าไฟท์โดยที่ไม่จำเป็นนะ ถ้าสมมติว่าไฟท์ในขณะที่เราไฟท์เราอยู่นอกวงเงี้ย เรามีโอกาสโดนแบบบีบตายได้นะ เราต้องรีบไปก่อน ดีนะที่ตัดสินใจทันนะ ถ้าตัดสินใจช้านี่แบบตัดสินใจที่จะไฟท์นี่คงโดนแบบบีบตายก่อนนะครับผม ก็เลยต้องเข้าวงก่อน เป็นการ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดที่ทำได้นะฮะ ปล่อยมัน fight กันไปก่อนนะครับ แล้วเราจะเป็นโจ๊กเกอร์นั่นเองนะฮะ เป็นคนปิดท้ายเกมนี้ โอเค โอเค ไปก่อน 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 แบบนี้ก็เจ็บนะ โอเค ทีมไม่ต้องสนอะไรละ ไป โอเค โอ้ย เชียร์ละ บีบแล้วละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปฮิวตัวเองนะครับผม เรามียาฮิวอยู่ โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค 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 อ่ะ อยู่ตรงนี้ละ ปลอดภัยแล้วนะครับผม รอให้มันบวกกันไปก่อน เดี๋ยวเราก็รอจังหวะนะฮะ รอจังหวะ รอจังหวะ โอเคนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะ จัดกันแล้วนะฮะ โอเค นาทีนี้ เหลือ5คนแล้วนะผม น่าจะไหวอยู่ โอเค ไป มาสิ ไปกิน แตกหนึ่งนะครับผม แม่นจัดนะนี้ โอเค รู้สึกว่ามันน่าจะมีอีกนะ เห็นแวบๆอยู่ เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวแมปมันบีบ โอเค โอเคโอเคโอเค บีบเหลือวงเล็กแล้ว <laughs> โอ้โห โอเคเรามีไม้เยอะเราไม่ต้องกลัวนะเรา cover ได้เรื่อยๆ โอเคเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องรอให้มันขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวใช้วิธีการล่อกัน มาสิ โอเค กำลังล่ออยู่นะครับผม มาสิมาสิฉันล่อนายอยู่ มาดักเลยนะฮะเราต้องดักหลายๆจุดนะฮะให้มันระแวง โอเค โอเคนะฮะเหลืออีก3คนสุดท้ายนะครับผม โอเคต้องระวังให้ดีนะฮะทีนี้ต้องรอบคอบ มาละมาพอดีเลยฮะรออยู่ รออยู่ โอเค มาสิ เป็นไงเป็นไงสวยจัดนะครับผมแตกไปหนึ่งสวยพี่สวย <laughs> นะฮะ2คนสุดท้ายแล้วนะครับ มาสิ มาโอ้ย ชิบหายแบบจะมีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บมันเลยดีกว่า นะไม่กลัว ไม่กลัวเป็นไง ที่หนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะ รอบนี้ก็ที่หนึ่งสวยๆเลยนะครับผม คาซีนใช้ได้นะ <laughs> ฆ่าไปเยอะเลยนะครับผม ทำดีนะฮะโอเคนะฮะ ทำผลงานไปได้ดีนะครับผมช็อตนี้นะฮะ โอเคนะฮะ คาซีนใช้ได้เลยนะครับผม ต้องใจเย็นนะฮะเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนะฮะ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะฮะ โอ้ได้ของใหม่ด้วยนะผมนะ ซื้อว่าปลดล็อกของใหม่แล้ว <laughs> โอเคโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ